Yo bro ผู้ชมคงเห็นข้างหลังผมใช่ไหม และเงินผมปกติผมมีเป็น200,000 แสนกว่า 200,000 ตอนนี้หายไปกับพริบตา ไม่เป็นไรกันไปก็ได้ และวันนี้เราจะมารีวิวเบ็ดที่ควรรีวิวตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รีวิวผมไปเล่นมานิดหน่อยแล้วก็ไป enchant มานิดหน่อย ก็ดีเหรอ มีออโรราโบเรียด้วยอยู่ในตัว อ่ะ โชคตั้ง250ไม่บวกกับออโรราโบเรียกูชิบหายแน่ แค่ regen ก็พอแล้วมั้ง ความยืดหยุ่นสูง regen พอ ถ้าผมไปติด buff wormhole มาด้วยสวยแล้ว แต่ก็ไม่ได้ขนามึงมากหรอก กระจก มันเหมือนเบ็ด อัปเกรดมาจาก เบ็ด กลางคืน เลย ยิงแบบนี้แต่ที่เลยรู้เกลือ อ่ะขาด ตกแบบนี้ใช้เวลายาวนานมาก เบ็ดเทพ โอ้โหเบ็ดการควบคุมศูนย์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเป็นเบ็ดที่น่าเคารพมาก มันรับน้ำหนักได้เยอะอยู่ หมื่น ก็ประมาณนี้รีวิวแค่นี้สบายครับ